ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของปีศาจแดงครับ เริ่มต้นกันที่ประเด็นที่ 1 Ratcliffe ช็อกโลก โกลเซอร์ บังคับขายผีแดง แฟนผีเดือดทั้งปัตตภี โอ้โห เซอร์จิม Ratcliffe คนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เขาคือมหาเศรษฐีชาวอังกฤษวัย 72 ปี ที่เพิ่งทุ่มเงินไปกว่า 1.03 พันล้านปอนด์เพื่อซื้อหุ้น 27.7%ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2024 ที่ผ่านมานี้เอง บอกเลยว่าตอนนั้นแฟนผีนี่เฮกันลั่น เหมือนได้น้ำทิพย์ชโลมใจ เพราะทุกคนก็รู้ดีว่าตระกูลเกลเซอร์นะทำแสบไว้กับสโมสรขนาดไหน ทีนี้เนี่ย เรื่องมันพลิกผันราวกับถูกใบแดงโดยตรงแบบงงๆครับ จู่ๆก็มีข่าวหลุดออกมาว่าเซอร์จิม Ratcliffe อาจถูกบีบให้ขายหุ้นของตัวเองในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งๆที่เขาไม่อยากจะขายเลยแม้แต่น้อย ฟังแล้วมันช็อกไหมล่ะครับ สาเหตุมันมาจากอะไรล่ะครับ มันคือประโยคที่ว่า drag along clause ครับผม คล้ายๆกับว่า เฮ้ย ถ้าผู้ถือหุ้นรายใหญ่สุดอย่างตระกูลโกลเซอร์ เขาได้ข้อเสนอที่ถูกใจสำหรับการขายสโมสรทั้งหมดขึ้นมา พวกเขามีอำนาจที่จะบังคับให้เซอร์จิม Ratcliffe ต้องขายหุ้นตามไปด้วยทันที คือมันเป็นข้อตกลงที่ซ่อนอยู่ในสัญญาที่ Ratcliffe เซ็นตอนซื้อหุ้นเข้ามานี่แหละครับ และไอ้เจ้า clause นี้มันเพิ่งจะเริ่มมีผลหลังจากผ่านไป 18 เดือน นับจากที่ Ratcliffe ซื้อหุ้นเข้ามา คือมันเหมือนกับว่าพอหมดช่วงโปรโมชั่นปุ๊บ ข้อตกลงที่เคยหลับใหล ก็ตื่นขึ้นมาทำงานทันทีอะไรประมาณนั้นเลยครับ ย้อนกลับไปดูตอนที่ Ratcliffe เข้ามาใหม่ๆนะครับ แม้เขาจะเป็นผู้ถือหุ้นส่วนน้อย แต่เขากลับได้รับสิทธิ์เต็มที่ในการควบคุมการดำเนินงานของสโมสรในแต่ละวันเลยนะ เหมือนได้รับกุญแจทองไปไขตู้สมบัติสโมสรเลยก็ว่าได้ และเขาก็ใช้สิทธิ์นั้นได้อย่างรวดเร็วเลยครับ เขาจัดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างฟุตบอลของสโมสรแบบยกเครื่องไปเลย ที่สำคัญคือเขาแต่งตั้งรูเบน อโมริมเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ด้วยนะ แถมปลดพนักงานไปหลายร้อยคน และที่ฮือฮาสุดๆ คือประกาศแผนสร้างสนามใหม่เอี่ยมอ่อง มูลค่ากว่า 2,000 ล้านปอนด์เลยทีเดียว ไม่ใช่แค่นั้นนะ เขายังเพิ่งเปิดตัวการอัปเกรดสนามซ้อมที่แคริงตันมูลค่า 50 ล้านปอนด์ไปด้วย คือเขาเข้ามาแล้วสร้างความเปลี่ยนแปลงแบบจับต้องได้ทันทีเลยครับ แต่พอมาเจอเรื่องของ drag along clause นี้เข้า ก็เลยมีคำถามตูโตเลยว่า อ้าว แล้วไอ้สิ่งที่เขาลงทุนลงแรงไปทั้งหมดนี่ มันจะยังไงกันต่อไปนะเนี่ย เคยมีคนถาม Ratcliffe เกี่ยวกับเรื่องข้อตกลงนี้ตอนที่เขาเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับ เขาเคยบอกไว้ว่า ผมคิดว่าเราคงไม่ต้องรื้อเอกสารข้อตกลงทางกฎหมาย จากลิ้นชักล่างๆออกมาหรอกนะ และเขาก็ยังพูดอีกว่า ผมแค่อย่างว่ามันจะเก็บฝุ่นไปเรื่อยๆ และเราคงไม่มีวันได้เห็นมันอีกเลย ซึ่งมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นน่ะ มันควรจะเป็นไปบนพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน คือเขาพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตระกูลโกลเซอร์มาตลอดเลยนะครับ ถึงขนาดเดือนมาราที่ผ่านมา เขาพูดในไทม์ที่อาจจะทำให้แฟนผีหลายคนขวับเลยก็ได้นะครับ เขาบอกว่าพูดตามตรงนะสำหรับตระกูลโกลเซอร์เนี่ย พวกเขาทำด้านการค้าได้ดีมากๆเลยนะ แถมเขายังบอกอีกว่า คนที่ให้คำปรึกษาผมบอกว่าแฟนบอลไม่ได้อยากได้ยินเรื่องนี้หรอกนะ ดังนั้นผมต้องระวังหน่อย และพีคกว่านั้นคือ เขายังพูดถึงตระกูลโกลเซอร์อีกว่า ผมโดนวิจารณ์เยอะมากเลยนะ ถ้าผมไปสนับสนุนตระกูลโกลเซอร์ แต่ความจริงแล้วพวกเขาเป็นคนที่ดีมากๆเลยนะ และยังขยายความเพิ่มอีกว่า พวกเขาเป็นคนจาก East Coast ครับ คุณรู้ไหม คนอเมริกันฝั่ง East Coast เก่าๆ พวกนั้นน่ะ พวกเขาเป็นคนสุภาพมากๆ เป็นคนมีอารยธรรมมากๆ พวกเขาเป็นคนที่ดีที่สุดในโลกเลย คือฟังดูแล้วมันก็ขัดแย้งกับความรู้สึกของแฟนบอลส่วนใหญ่ที่อยากให้โกลเซอร์ไปพ้นๆนะครับ แฟนบอลที่เคยแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการให้ตระกูลโกลเซอร์ขายสโมสรให้ชีคจาซิม ชาวกาตาร์ที่เคยพยายามจะซื้อสโมสรไปทั้งหมดเลย ก็มีนะครับ แต่สุดท้าย Ratcliffe ก็ชนะการประมูลไป มุมมองส่วนตัวนะ บอกเลยว่าประเด็นนี้มันเหมือนเกมหมากรุกที่ตาสุดท้ายอยู่ที่ฝ่ายตรงข้ามเลยครับ เซอร์จิม Ratcliffe เข้ามาด้วยความหวังอันยิ่งใหญ่ ทุ่มเงินทุ่มแรงกายแรงใจ เปลี่ยนแปลงสโมสรไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่สุดท้ายกลับต้องมาเจอกับ clause มรณะ ที่อาจจะทำให้ความหวังของเขาและแฟนผีต้องพังครืนลงมาก็ได้นะครับ มันเป็นบทเรียนที่ดีเลยนะครับว่าในโลกธุรกิจไม่ว่าจะรักสโมสรแค่ไหนหลงใหลในเกมลูกหนังเพียงใด สิ่งสำคัญที่สุดก็ยังคงเป็นสัญญาที่เขียนเอาไว้คำพูดสวยหรูอย่างความสัมพันธ์ที่ดีที่ Ratcliffe เคยพูดถึงน่ะ มันอาจจะไม่สามารถต้านทานพลังของอำนาจผู้ถือหุ้นใหญ่ที่อยู่ในสัญญาได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าโกลเซอร์นี่เขาเก่งเรื่องธุรกิจจริง ๆ นะ เก่งจนบางทีรู้สึกว่าเก่งเกินไปจนไม่สนหัวใจแฟนบอลหรือเปล่า คือถ้าเขาตัดสินใจขายจริง ๆ โดยอ้างอิง clause นี้เนี่ย มันจะสร้างความปั่นป่วนให้กับสโมสรและแฟนบอลอย่างมหาศาลแน่นอน แฟนบอลที่เคยคลั่งรัก Ratcliffe ตอนเข้ามา อาจจะกลับมาคลั่งแค้นโกลเซอร์ยิ่งกว่าเดิมก็ได้ และที่สำคัญคือชีคจาซิมที่เคยอยากได้สโมสรมากๆเนี่ยอาจจะได้กลับมาลองยื่นค่าเสนออีกครั้งก็ได้ ใครจะไปรู้ นี่แหละครับชีวิตมันเหมือนเกมฟุตบอลจริงๆ มีพลิกมีล็อกมีเซอร์ไพรส์ได้ตลอดเวลาเลยครับ
ประเด็นที่ 2 ช็อกทั้งโลก โอลด์แทรฟฟอร์ดอวสานแฟนผีน้ำตานอง ปวดใจบ้านเก่า จากเรื่องเจ้าของสโมสรที่ยังไม่รู้ว่าจะอยู่จะไปยังไงดี เรามาดูเรื่องของบ้านของพวกเขาดีกว่าครับ นั่นก็คือสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเป็นหนึ่งในสนามฟุตบอลที่ iconic ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ มันเป็นเหมือนวิหารศักดิ์สิทธิ์ของชาวปีศาจแดง มาตั้งแต่ปี 1910 โน่นเลย และตลอดเวลากว่า100 ปีที่ผ่านมา สนามแห่งนี้ได้เป็นพยานในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลมานับไม่ถ้วนจริงๆครับ ทั้งเสียงเชียร์กึกก้อง ประตูมหัศจรรย์ แชมป์ที่คว้ามาได้ ความผิดหวังที่เจ็บปวด ทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่นี่ แต่กาลเวลามันก็ไม่เคยหยุดเดินนะครับ สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดก็แก่ลงเรื่อยๆ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังมองหาทางที่จะย้ายออกจากบ้านเก่าแห่งนี้แล้วครับ แผนการก่อสร้างสนามใหม่ที่จุผู้ชมได้ถึง 100,000 ที่นั่ง ถือว่าเป็นสนามที่ล้ำสมัยที่สุดเนี่ยได้ถูกเปิดเผยออกมาเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่เอง นี่คือโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ที่ทุ่มงบประมาณไปกว่า 2,000 ล้านปอนด์ และมันก็น่าจะหมายถึงการสิ้นสุดของสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดพร้อมกับประวัติศาสตร์อันน่าทึ่งที่ติดมันกับมันทั้งหมดเลยครับ สนามแห่งนี้มันมีผูกพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแยกไม่ออกจริงๆ แต่ความโด่งดังของโอลด์แทรฟฟอร์ดนี่แหละครับ ที่ทำให้สนามเก่าก่อนหน้านี้ถูกลืมเลือนไปอย่างสิ้นเชิง รู้ไหมครับว่าก่อนที่จะเป็นโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาเคยเล่นที่สนามแบงก์สตรีทสเตเดียมมาก่อนนะ เดิมทีสโมสรที่ก่อตั้งขึ้นมาในชื่อนิวตันฮีทเนี่ยเมื่อปี 1878 เนี่ยพวกเขาเริ่มต้นเล่นที่สนามนอร์ทโรดก่อน ที่จะถูกขับไล่ออกไปในปี 1893 และหลังจากนั้นไม่นานในปีเดียวกันนั่นแหละครับ พวกเขาก็ย้ายมายังบ้านใหม่ที่แบงก์สตรีทในเมืองเคลตันแมนเชสเตอร์ ชื่อจริงๆของสนามแห่งนี้คือ Bradford and Clayton Athletic Ground เพราะมันเป็นของบริษัท Bradford and Clayton Athletic Company นั่นเอง นิวตันฮีทเนี่ยซึ่งเป็นชื่อสโมสรตอนนั้นเนี่ยได้ลงเล่นเกมแรกที่สนามแบงก์สตรีทในเดือนสิงหาคมปี 1893 ต่อหน้าแฟนบอลถึง 10,000 คนเลยนะ สโมสรตอนนั้นได้สร้างอัฒจันทร์สองฝั่ง โดยมีฝั่งหนึ่งอยู่หลังประตู และอีกฝั่งหนึ่งอยู่ข้างสนาม และมันก็เป็นที่รู้จักกันในชื่อ Bradford End และ Clayton End ในช่วงหลายปีต่อมาสนามแบงก์สตรีทก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ โดยมีการเพิ่มอัฒจันทร์ขนาด 2,000 ที่นั่งในปี 1895 แต่แผนการขยายสนามก็ต้องล่าช้าออกไปนะครับ เพราะสโมสรประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักเลย จนกระทั่งจอห์นเฮนรี่เดวิสเข้ามาช่วยกอบกู้สโมสรเอาไว้ได้ เดวิสเนี่ยเขาลงทุนเงินช่วยสโมสรที่ตอนนั้นกำลังตกต่ำจมอยู่ท้ายตารางดิวิชั่น 2 เดิมนะครับ เขาจ่ายเงินสร้างอัฒจันทร์เพิ่มอีก 1,000 ที่นั่ง และในช่วงไม่กี่ปีต่อมา ความจุของสนามก็พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเลย สนามแบงก์สตรีทสุดท้ายแล้วก็ได้มีอัฒจันทร์แบบมีหลังคาคลุมเป็นแห่งแรกของอังกฤษด้วยนะ และมีความจุรวมมากกว่า 50,000 คนเลยทีเดียว ความสำเร็จนี้เกิดขึ้นในปี 1906 และอีก 10 ปีต่อมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ย้ายออกจากสนามแห่งนี้ และเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในปี 1910 ครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับสนามแบงก์สตรีทหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้ายออกไปล่ะ น่าเศร้ามากครับ ที่สนามแบงก์สตรีทถูกรื้อถอนทิ้งไปในช่วงปี 1990 ในช่วง 80 ปีระหว่างที่ทีมย้ายออกไปจนถึงการรื้อถอน มันถูกใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางอุตสาหกรรม และตอนนี้รู้ไหมครับว่ามันกลายเป็นอะไร มันกลายเป็นสนาม BMX ในร่มไปแล้วนะครับ อาคารแห่งนี้ตอนนี้เป็นที่ตั้งของศูนย์จักรยานแห่งชาติ ซึ่งมีทั้งเวโลโดรม และสนาม BMX ในร่มอยู่ภายใน แถมยังมีเส้นทางปั่นจักรยานเสือภูเขาภายนอกสถานที่อีกด้วย และมันยังเป็นที่ตั้งของสำนักงานของ British Cycling ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลกีฬาจักรยานในสหราชอาณาจักรด้วยนะ ที่น่าสนใจคืออดีตที่ตั้งของสนามแบงก์สตรีทเนี่ยอยู่ห่างจากสนามเอติฮัดแคมปัสซึ่งเป็นศูนย์ฝึกที่ทันสมัยของแมนเชสเตอร์ซิตี้แค่ไมล์เดียวเองนะ คือมันเป็นส่วนสำคัญในประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับ แต่กลับถูกลืมไปบ่อยครั้ง เพราะความโด่งดังของโอลด์แทรฟฟอร์ดและช่วงเวลาที่ทีมอยู่ที่สนามแห่งนี้ ยังเทมย้ำถึงผลกระทบ อันยิ่งใหญ่ของอดีตเจ้าของอย่างเดวิสด้วย ที่มีต่อความสำเร็จของพวกเขาในทุกวันนี้ ปัจจุบันโอลด์แทรฟฟอร์ดยังคงเป็นสนามของสโมสรที่มีแฟนบอลเข้ามาชมมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกด้วยจำนวนผู้ชมถึง 74,879 คน และถ้าแผนการของเซอร์จิม Ratcliffe ดำเนินต่อไปได้จำนวนนี้ก็อาจจะเพิ่มขึ้นถึง 100,000 คนในอนาคตเลยนะครับ ปีศาจแดงเขาเปิดเผยแผนการสร้างโอลด์แทรฟฟอร์ดใหม่เมื่อต้นปีนี้เอง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ 2,000 ล้านปอนด์และพวกเขากำลังประมูลขอเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกหญิงรอบชิงชนะเลิศในปี 2035 ด้วยนะ มุมมองส่วนตัวนะครับ เรื่องสนามเนี่ยมันสุดยอดไปเลยนะครับ คือเรามักจะผูกพันกับบ้านที่เราอยู่ปัจจุบันใช่ไหมครับ โอลด์แทรฟฟอร์ดก็เหมือนบ้านหลังที่แฟนผีทุกคนรักและผูกพัน แต่การที่จะมีบ้านใหม่ที่ใหญ่กว่า ทันสมัยกว่า ก็เป็นเหมือนการก้าวไปข้างหน้าในเกมลูกหนังยุคใหม่ ที่เน้นความยิ่งใหญ่ของเม็ดเงินและการตลาด แต่สิ่งที่น่าคิดคือประวัติศาสตร์ที่ถูกลืมไปอย่างแบงก์สตรีทเนี่ย มันเหมือนกับว่า บางครั้งเราก็มัวแต่มองไปข้างหน้าจนลืมรากเหง้าของตัวเองไปซะสนิท ใครจะไปคิดว่าสนามที่เคยจุแฟนบอลได้กว่า 50,000 คน และมีอัฒจันทร์มีหลังคาคลุมเป็นแห่งแรกของอังกฤษ วันนี้จะกลายเป็นสนาม BMX ไปซะแล้ว มันตลกดีนะ จากเสียงเชียร์กระหึ่มของแฟนบอลกลายเป็นเสียงยางเสียดสีพื้นสนามของจักรยาน BMX นี่มันช่างเป็นวิถีของโลกจริง ๆ ที่ไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะ ส่วนตัวผมคิดว่าการมีสนามใหม่ก็เป็นเรื่องดีครับ มันแสดงถึงความทะเยอทะยานของสโมสร แต่ก็หวังว่าสโมสรจะไม่ลืมประวัติศาสตร์ และรากเหง้าที่สร้างความยิ่งใหญ่มาจนถึงทุกวันนี้ เพราะสนามก็เปรียบเสมือนหัวใจของสโมสรนั่นแหละ และหัวใจที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องมีรากฐานที่แข็งแรง และไม่ลืมวันวานเสมอ
ประเด็นที่ 3 ชาญโชคกับทางแยกอาชีพ โรม่ารอคอย แฟนผีลุ้นจนเหนื่อย เปลี่ยนบรรยากาศจากเรื่องสโมสรและทางสนาม มาดูเรื่องราวของนักเตะกันบ้างครับ เรื่องนี้ก็ดราม่าไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือเรื่องราวของพ่อหนุ่มปีกจอมเลี้ยงอย่างเจดอนชันโชนั่นเองครับ คือโรม่าทีมดังจากอิตาลีเนี่ยเขากำลังเดินหน้าล่าตัวชันโชมาเสริมทัพอย่างเปิดเผยมาเป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะครับ แฟนบอลก็ลุ้นกันตัวโก่งว่าจะตกลงกันได้เมื่อไหร่ แต่ปรากฏว่าถึงแม้จะมีการนัดประชุมกันแบบด่วนๆ กินเวลาไปถึง 2 ชั่วโมงเต็มๆ ระหว่างตัวชันโช ผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและตัวแทนของเขา แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปใดๆเลยครับ ตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่าโรม่ากำลังพยายามทำดีลแบบ double swoop หรือคว้าปีก 2 คนพร้อมกันอย่างลีออนเบลลี่และเจดอนชันโช ซึ่งตอนนั้นมันดูเหมือนเรื่องที่เกินจริงไปหน่อยนะ แม้จะเป็นช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่ข่าวลือมันเยอะจนดูเป็น silly season ก็ตาม แต่สุดท้ายโรม่าก็ได้ลีออนเบลลี่มาแล้วครึ่งหนึ่งของแผนนี้ แต่กับเจดอนชันโชในสิครับ ที่กลายเป็นปริศนาที่แก้ไม่ออก หลายคนเชื่อว่าปัญหาที่ทำให้ดีลชะงักมันน่าจะมาจากเรื่องค่าเหนื่อยของชันโชใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของปริศนานี้แหละ แต่ในการประชุมที่ว่ามันเนี่ย มันได้เปิดเผยสิ่งที่ไม่ชัดเจน แต่ก็สร้างความหงุดหงิดไม่แพ้กันเลยครับ นั่นก็คือชานโชตัดสินใจไม่ได้ครับ ฟังแล้วมันเหมือนเวลาที่เราไปกินข้าว แล้วเลือกเมนูไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะครับ ตามรายงานของอัลเฟโด เปดูล่าจากสปอร์ตอิตาเลียนเนี่ยเขาระบุว่าการประชุมระหว่างชันโชและฝ่ายบริหารของยูไนเต็ดได้ยืนยันแล้วว่า ไม่มีปัญหาใดๆเกี่ยวกับค่าตัว ค่านายหน้า หรือเรื่องการเงินอื่นๆเลย คือทุกอย่างเคลียร์เรื่องเงินหมดแล้วอะแต่เราก็คงไม่มีพลังจิตไปรู้หรอกนะครับว่า ในใจของชานโชเขากำลังคิดอะไรอยู่ แต่เปดูล่าเขาก็พอจะเดาได้ครับ ชานโชซึ่งยังไม่ได้ปฏิเสธโรม่าเนี่ย เขากำลังเผชิญกับช่วงเวลาแห่งความสับสนส่วนตัวที่เข้าใจได้ครับ เพราะนี่คือการจากลาครั้งสุดท้ายของเขาจากสโมสรในอังกฤษ ซึ่งเป็นประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกที่เขาอยากจะทำผลงานให้แตกต่างจากนี้ คือมันเป็นความสับสนที่ปนอยู่กับความผิดหวังนั่นแหละครับ ด้วยเหตุผลนี้โรม่าก็เลยยังคงต้องรอต่อไป ไม่น่าแปลกใจเลยครับ ว่าทำไมพวกเขาถึงยังไม่กระโจนเข้าไปหานักเตะปีกคนอื่นๆ อย่างน้อยตอนนี้ก็ยังไม่ทำนะ แม้การแปลภาษาจะออกมาแปลกๆนิดหน่อย แต่การคาดเดาของเปดูล่าก็ดูสมเหตุสมผลนะครับ ชานโชกำลังเผชิญหน้ากับการตัดสินใจครั้งสำคัญ ที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตการค้าแข่งของเขาไปเลยก็ได้ ถ้าเขาเลือกถูก เขาจะสามารถชุบชีวิตอาชีพที่เคยรุ่งโรจน์ของเขาขึ้นมาใหม่ได้ สร้างชื่อเสียงของตัวเองขึ้นมาอีกครั้ง และบางทีอาจจะกลับไปติดทีมชาติอังกฤษได้อีกครั้งด้วยซ้ำ เว้นแต่จะมีทีมอื่นโผล่มาแบบเซอร์ไพรส์ ไม่เช่นนั้นก็คงเป็นโรม่าหรือไม่ก็บัส คือไม่มีอะไรดีขึ้น เพราะถ้าเขาต้องอยู่แบบยืมตัวอีกฤดูกาลหรือนั่งสำรองอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกปี มันจะไม่ทำให้เขาน่าสนใจในตลาดนักเตะในปีหน้าเลย เขายังมีตัวเลือกที่จะเสี่ยงไปเป็นนักเตะไร้สังกัดในช่วงซัมเมอร์หน้าได้ แต่ดูแล้วก็เสี่ยงเอาเรื่องเลยล่ะ สรุปตอนนี้ก็คือได้แต่รอต่อไปครับ มุมมองส่วนตัว เรื่องของชานโชนี่มันเหมือนการเล่นเกมฟีฟ่าที่กำลังจะจบแมตช์แล้ว เราต้องตัดสินใจว่าจะส่งบอลให้ใครเพื่อทำประตูชัย คือมันเป็นช่วงเวลาที่โคตรกดดันมากๆ เข้าใจเลยนะว่าทำไมเขาถึงสับสน เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันคือทางแยกชีวิตที่แท้จริงเลยนะ ถ้าเลือกผิดชีวิตค้าแข้งอาจจะดับไปเลย แต่ถ้าเลือกถูกก็อาจจะกลับมาเป็นชานโชคนเดิมที่เคยสร้างความตื่นตาตื่นใจให้เราได้อีกครั้ง ไอการที่ทีมอย่างโรม่าเขารอเนี่ย มันก็แสดงให้เห็นว่าเขาอยากได้ชานโชจริง ๆ นะ แต่การที่ชานโชยังลังเลแบบเนี้ย มันก็เป็นสัญญาณว่าเขายังไม่ได้รู้สึกคลิก หรือมั่นใจเต็มร้อยกับทางเลือกนี้ หรืออาจจะยังมีความผูกพัน ความผิดหวังกับสิ่งเก่าๆที่อังกฤษอยู่ ผมว่ามันก็เหมือนชีวิตนักฟุตบอลนะ ที่บางครั้งการย้ายทีมมันก็ไม่ได้ตัดสินใจแค่เรื่องเงิน แต่เป็นการตัดสินใจที่ต้องแบกรับความคาดหวัง แบกรับความฝันของตัวเอง และความฝันของแฟนบอลที่รอคอยการกลับมาพังงาดอีกครั้งด้วย ถ้าให้ผมแนะนำในฐานะเพื่อนคุยนะครับ ชานโชเอ้ย ตัดสินใจไปเลยลูกพี่ การที่ไม่มีอะไรให้เสียมันก็ดีอย่างนะ จะได้รู้ไปเลยว่าเส้นทางใหม่มันจะนำพาไปสู่ความรุ่งโรจน์หรือจะจมดิ่งลงไปมากกว่าเดิม เพราะการอยู่เฉยๆและปล่อยเวลาให้ผ่านไปเนี่ย มันเป็นอะไรที่แย่ที่สุดในโลกฟุตบอลเลยนะ รีบเปลี่ยนแท็กติกชีวิตซะก่อนที่เกมจะจบลงแบบไร้สกอร์